ช่วง อปมชคุยข่าว
คุณผู้ฟังครับวันนี้รายการอปมชสัมพันธ์วันที่สิบเจ็ดวันอาทิตย์นะครับวันอาทิตย์ที่สิบเจ็ดเดือนสิงหาคมสองพันห้าร้อย หกสิบแปด เริ่มต้นกันด้วยเรื่องเบาๆก่อนนะครับ เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาในตัวเมืองของจังหวัดสุพรรณบุรีเนี้ยมีฝนตกกันลงมาค่อนข้างที่จะหนักพอสมควรนะครับ สัปดาห์นี้ประเทศไทยจะมีฝนเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็มีฝนตกหนักเป็นบางแห่ง ก็เตือนมาแล้วนะครับเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา ช่วงรอยต่อวันเสาร์เนาะเมื่อวานนี้เอง โดยจะมีฝนตกหนักบางพื้นที่ในเขตภาคตะวันออก แล้วก็ในภาคใต้ฝั่งตะวันตกเนื่องจากมีร่องมรสุม พาดผ่านภาคเหนือแล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลางประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลางพัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทย ขอให้พี่น้องประชาชนบริเวณประเทศไทยณ บริเวณต่างๆระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมาก และฝนที่ตกสะสมซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำบ่าไหลหลากโดยเฉพาะพื้นที่ พื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้กับทางน้ำไหลผ่านนะครับและเป็นที่ที่ลุ่มอันนี้ก็ต้องระมัดระวังไว้ด้วย นอกจากนี้ ยังขอความนะครับให้คุณผู้ฟังได้ระมัดระวังในเรื่องของโรคภัยต่างๆนะครับที่จะมากับหน้าฝนโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงหน้าฝนตกชุกอย่างเนี้ยจะมีทั้งยุงลายซึ่งเป็นพาหะนะครับในเรื่องของไข้เลือดออกไข้ปวดข้อ ที่คุณคุณยาไข้เลือดออกเป็นต้นนะครับอันนี้เป็นเป็นเรื่องของพาหะตัวเชื้อเจ้ายุงลายเป็นตัวพาหะนำโรค สัตว์แมลงมีพิษต่างๆนะครับที่จะมาทำอันตรายต่อลูกหลานของเราและตัวเราเองด้วยนะครับและยังมีโรคที่มากับเชื้อราต่างๆไข้หวัดใหญ่โควิด สิบเก้า อันนี้ก็ยังคงมีอยู่นะครับขอให้พี่น้องประชาชนใส่ใจสุขภาพทั้งของตนเองและคนในครอบครัว อันนี้ก็ ก็เรียนกับคุณผู้ฟังไว้นะครับเรื่องของหวยเกษียณ <laughs> เมื่อวานนี้เป็นไงบ้าง หวังว่าคงจะ เอ่อมีโอกาสนะครับ รู้ว่าใครเป็นเศรษฐีวันนี้รู้แล้วนะครับว่าใครเป็นเศรษฐีกันบ้างทีนี้มาเรื่องของหวยเกษียณนะครับสุขได้ลุ้นสุขได้ออมนะครับสุขก็คือหมายถึงวันศุกร์นะครับทุกๆวันศุกร์ได้ลุ้นแล้วก็สุขก็คือสอเสือสระอุขอไข่ได้ออม คืนเงินเมื่ออายุหกสิบปีเป็นยังไงกันบ้างนะครับลองมาฟังท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนะครับนายเผ่าภูมิโรจนสกุลนะครับท่านได้เปิดเผยว่านโยบายการออกสลาก กอชหรือหวยเกษียณได้ผ่านขั้นตอนต่างๆ และขณะนี้อยู่ระหว่างการเตรียมการเพื่อนำไปสู่การบังคับใช้กฎหมายต่อไป แล้วก็มีเป้าหมายที่จะเปิดจำหน่ายหวยเกษียณในไตรมาสที่สี่ของปีนี้ไตรมาสที่สี่ของปีนี้ก็หมายถึงว่าเดือน เอ่อเดือนอะไรล่ะไตรมาสที่สี่ก็ช่วงนี้แหละนะครับไตรมาสที่สี่ตุลาพฤศจิกาธันวานะครับในไตรมาสที่สี่ของปีนี้ดังนั้นกอชหวยเกษียณจะต้องเร่งสร้างการรับรู้แล้วก็ส่งเสริมการออมของพี่น้องประชาชนทุกกลุ่มอาชีพภายใต้แนวคิดสุขได้ลุ้นสุขได้ออม ใช้พฤติกรรมการเสี่ยงโชคของคนไทยให้กลายเป็นการออมเงินเพื่ออนาคตอย่างมั่นคงนะครับสลากกอชหวยเกษียณนี่นะครับที่หลายๆคนเรียกกันแบบนี้เป็นรูปแบบการออมเป็นการออมใหม่ที่ให้สิทธิ์ลุ้นเงินล้านทุกวันศุกร์เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา ควบคู่ไปกับการสร้างวินัยทางการเงินโดยไม่ต้องกังวลว่าเงินจะสูญหายเพราะว่า ไม่ว่าจะถูกรางวัลหรือไม่เงินที่ใช้ซื้อสลากก็ไม่สูญเปล่า แต่จะกลายเป็นเงินออม ในเป็นเงินออมทั้งหมดในบัญชีนะครับในบัญชีใครในบัญชีของท่านที่ซื้อหวยนี่แหละพร้อมรับผลตอบแทนจากการลงทุนและคืนเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ซื้อสลากตลอดชีวิตเมื่ออายุครบหกสิบปีไหมล่ะไหมล่ะเออหวยเกษียณไม่ใช่การพนันเพราะว่าทุกบาททุกสตางค์ที่ซื้อคือเงินออมซึ่งเปิดกว้างในเรื่องฐานอายุให้มากที่สุดนะครับก็คือคนที่จะสามารถซื้อหวยเกษียณได้คือคนที่มี อายุสิบห้าปีมีวุฒิภาวะในการตัดสินใจ เข้าสู่การออมได้แล้วจึงพิจารณาเห็นว่าคนที่มีอายุสิบห้าปีนั้นเหมาะสมในการสนับสนุนในการออมของประเทศและการออมไม่ใช่เรื่องของ การน่ารังเกียจนะครับเพราะยิ่งออมได้เร็วเท่าไหร่ยิ่งเป็นผลดีนอกจากนี้ ยังเปิดช่องให้ถอนเงินบางส่วนได้ก่อนอายุหกสิบปีเช่นเมื่อสะสมเงินครบถึงจำนวนหนึ่งที่เพียงพอต่อการยังชีพแล้วเงินส่วนเกินสามารถถอนออกมาได้สร้างความสมดุลระหว่างการออมกับความจำเป็นในการใช้เงินเพื่อเอ่อให้มีความยืดหยุ่นมากขึ้นนะครับ ส่วนเหตุผลที่จำกัดการซื้อหวยเกษียณใบละห้าสิบบาท อยู่ที่ สามพัน บาทต่อคนต่อเดือนนะครับหมายถึงว่าหวยเกษียณเนี่ยมีขายเป็นใบใบละห้าสิบบาทแล้วก็ เดือนหนึ่งซื้อนะครับ ต่อเดือนเนี่ยคนหนึ่งนี่นะครับซื้อได้ สามพัน บาทเพราะว่าเป็นการเปิดสิทธิ์ให้กับทุกคนที่มีอายุสิบห้าปีขึ้นไปและมีสัญชาติไทยทั้งที่เป็นคนรวยและก็คนที่ยังไม่รวยเพื่อป้องกันไม่ให้คนรวยมากมากว้านซื้อจึงจำกัดไว้ที่ สามพัน บาทนะครับต่อคนต่อเดือน เพื่อไม่ให้คนที่มีรายได้สูงๆมาแย่งสิทธิ์ของคนที่มีรายได้น้อยเพราะฉะนั้นทุกคนเท่ากันซื้อได้เดือนละไม่เกิน สามพัน บาทต่อคนแล้วก็ต่อเดือนนะครับซื้อได้ทุกเดือนทุกงวดด้วยประมาณนั้นนะครับเพราะเจตนารมณ์ของหวยเกษียณก็คือคนที่มีรายได้น้อยคนที่เป็น ฐานรากของประเทศจึงต้องพัฒนาคนกลุ่มนี้ให้มีการออมเกิดขึ้น อีกหนึ่งเจตนาของหวยเกษียณก็คือหวยใต้ดินนะครับเพราะนี่คือหวยเงินที่เงินไม่หายเป็นหวยที่ทุกบาททุกสตางค์กลายเป็นเงินออมเพราะฉะนั้น หวยเกษียณเนี่ยสามารถที่จะต่อสู้กับหวยใต้ดินได้เป็นแนวทางหนึ่งนะครับในการที่จะ ทำให้ทุกคนนั้น เป็นเรื่องราวของการใช้หรือว่าหวยใต้ดินเอ่อซึ่งมีความสุขต่อการซื้อตอนที่ซื้อนะครับแต่ว่า พอถูกหวยกินอย่างวันนี้นะฮะเมื่อวานรู้แล้วว่าเป็นยังไงนะครับวันนี้หลายคนถูกหวยกิน <laughs> บอกว่าแย่เลยนะเงินหวยเกษียณเมื่อไหร่จะมานะประมาณนี้นะครับ เงินที่ถูกหวยกินสูงๆนะครับก็ลงสู่ใต้ดินไม่ได้เข้าไปสู่ระบบต่างๆใดๆเลย มันก็เป็นสิ่งที่ไม่เกิดประโยชน์ต่อประเทศชาติของเราแต่ว่าหวยเกษียณที่กำลังดำเนินการอยู่ในขณะนี้นะครับเป็นหวยเกษียณที่มีประโยชน์ต่อการพัฒนาต่อเศรษฐกิจ หลักใหญ่ใจความนะครับหรือว่าโจทย์สำคัญของประเทศไทยคือการสร้างแรงจูงใจให้เกิดการออม กระทรวงการคลังจึงมองถึงนิสัยคนไทยที่ชอบเสี่ยงดวงชอบซื้อหวยชอบซื้อสลากซึ่งไม่ใช่ความจำเป็นจนนำมาสู่นโยบายสลากกอชหรือหวยเกษียณเป็นนโยบายที่ได้รับการตอบรับจากพี่น้องประชาชนอย่างมากเลยทีเดียวนะครับ หลักการของหวยเกษียณก็คือเป็นการซื้อสลากขูดแบบดิจิทัล ใบละห้าสิบบาทนะครับซื้อสลากหนึ่งใบ ได้ตัวเลขหกหลัก มาลุ้นกันในวันศุกร์ทุกสัปดาห์เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาโดยรางวัลที่หนึ่งเป็นเลขหกหลัก จำนวนเงินก็รางวัลละหนึ่งล้านบาทจำนวนห้ารางวัลด้วยกัน ทุกวันศุกร์เนี่ยจะมีคนรวย หนึ่งเอ่อ หนึ่งล้านบาทจำนวนห้า ห้าคนด้วยกันนะครับ โอนเข้าบัญชี พร้อมเพย์ทันทีและสามารถนำไปใช้จ่ายได้ทันทีนอกจากนี้ยังมีรางวัลเลขหน้าสามตัวรางวัลเลขท้ายสามตัวรางวัลละ หนึ่งพัน บาทจำนวน เอ่อ หนึ่งหมื่น รางวัลด้วยกันนะครับจะมีคนรวยแล้วนะอย่างน้อยๆรางวัลที่หนึ่งมีห้ารางวัลนะครับรางวัลเลขท้ายสามตัวหน้าสามตัวหลังก็มีอีกสิบรางวัลด้วยกันนะครับรางวัลละสิบ รางวัลละ หนึ่งพัน บาทเพราะฉะนั้นสิ่งนี้คือความสำคัญของหวยเกษียณคือถ้าไม่ถูกรางวัลหรือแม้แต่แม้แต่กระทั่งถูกรางวัลแล้วก็ตามนะครับเงินทุกบาททุกสตางค์ที่นำไปซื้อหวยเกษียณจะถูกนำกลับไปเข้าสู่บัญชีเงินออมโดยอัตโนมัติ เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับจนถึงอายุหกสิบปีถ้าคุณซื้อกันทุกๆงวดก็ว่างั้นเถอะนะครับพี่น้องประชาชนก็จะมีความสามารถในการหารายได้ที่ น้อยลงเนี่ยมีเงินออมเป็นเรื่องของรัฐบาลที่จะคืนเงินทั้งหมดให้พี่น้องประชาชนซึ่งเป็นนโยบายซื้อหวยเงินไม่หายและกลายเป็นเงินออม ส่วนผู้ที่มีอายุเกินหกสิบปีนะครับคนที่มีอายุเกินหกสิบปีเนี่ย ก็สามารถซื้อได้แต่ต้องออมไว้ห้าปีเนาะ หมายถึงว่าหกสิบปีไปแล้วเนี่ยคุณก็ซื้อไปก่อนแล้ววันละเท่าไหร่งวดละเท่าไหร่ก็ว่ากันไปนะครับแต่ว่างวดหนึ่งก็ไม่เกินเดือนหนึ่งไม่เกิน สามพัน สามพัน บาทต่อคนต่อเดือนนะครับ เมื่อคนที่มีอายุหกสิบ เอ่อ หกสิบปีซื้อกันไปแล้วนะครับ ออมไว้ห้าปีหลังจากวันที่ซื้อครั้งแรกนะเริ่มครั้งแรกเมื่อไหร่นับไปเลยอีกห้าปีหลังจากนั้นสามารถที่จะดำเนินการในการที่จะ คืออย่างนี้ สามารถที่จะเป็นเงินออมได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับพิเศษหน่อยเนาะคนที่มีอายุเกินหกสิบปีเนี่ยนะครับ สามารถที่จะซื้อได้ไม่จำกัดรอบแล้วก็ทุกรอบต้องออมไว้ห้าปีเนาะทุกรอบเลยนะต้องออมไว้ห้าปีนะครับมันก็จะ สมมติว่าซื้อแต่ละรอบแต่ละรอบแต่ละรอบก็มีห้าปีห้าปีห้าปีประมาณนี้นะครับส่วนในข้อกังวลว่ารัฐบาลจะคืนเงินจริงหรือไม่เนี่ย เรื่องนี้ถูกกำหนดไว้เป็นข้อกฎหมายกอชหวยเกษียณนะครับมีหน้าที่ในการคืนเงินทุกบาททุกสตางค์ให้กับพี่น้องประชาชนเมื่ออายุครบหกสิบปีนับตั้งแต่เริ่มต้นเมื่อใช้หวยเกษียณนะครับนับเลย ใครที่มีอายุสิบห้าปีอีกสี่สิบห้าปีก็ได้คืนว่างั้นเถอะนะครับถือเป็นหน้าที่และความรับผิดชอบของกอช หากไม่ทำผิดกฎหมายทั้งนี้กองทุน ซึ่งเป็นกองทุนการออมแห่งชาติหรือว่ากอชเป็นกองทุนที่มีแต่รายรับ ไม่ต้องนำเงินไปใช้จ่ายในเรื่องใด จึงถือว่าเป็นกองทุนที่ไม่มีความเสี่ยงหรือมีเสถียรภาพนะครับในการที่ผู้ซื้อหวยจะได้ หวยเกษียณนะครับ ผู้ซื้อหวยเกษียณที่จะได้ก็อย่างนี้ครับ ผู้ที่มีอายุตั้งแต่สิบห้าปีขึ้นไปมีสัญชาติไทยสามารถซื้อสลากขูดดิจิตอลผ่านแอปพลิเคชันกอชใบละห้าสิบบาท ซื้อได้ไม่เกิน สามพัน บาทต่อเดือนนะครับหรือหกสิบใบต่อเดือนนะโดยสลากจะลุ้นงวด ต่องวด ห้าล้านใบต่อสัปดาห์นะครับทุกงวดเขาเขาซื้อได้ห้าล้านใบต่อสัปดาห์ สามารถเอ่อโทษสามารถซื้อได้ทุกวัน เสาร์ถึงวันพฤหัสนะครับ สามารถซื้อได้ตั้งแต่วันเสาร์เสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสสัปดาห์ละหกวันนะครับ ซื้อซื้อได้เลยตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาถึง ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีและวันศุกร์เวลา หกนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา จะมีการออกรางวัลทุกวันศุกร์นะครับเวลา ห้าโมงเย็น สิบเจ็ดนาฬิกานี่คือหวยเกษียณนะครับรางวัลที่หนึ่งตามที่บอกไปแล้วนะครับว่า เป็นเงินรางวัลหนึ่งล้านบาทจำนวนห้ารางวัล และรางวัลที่สองจำนวน เอ่อ หนึ่งพัน บาทนะครับรางวัลที่สองจำนวนหนึ่ง หนึ่งพัน บาท เอ่อเป็นเงินก็ หนึ่งหมื่น โทษ เป็นเงิน หนึ่งพัน บาทนะครับแล้วก็ในจำนวนนี้มีทั้งหมด หนึ่งหมื่น รางวัลหากถูกเอ่อหากถูกรางวัลสามารถรับเงินได้ทันทีนะครับ ไม่ว่าจะถูกรางวัลหรือไม่เนาะ เงินที่ซื้อสลากทุกบาททุกสตางค์จะถูกเก็บไว้ในบัญชีเงินออมของแต่ละบุคคลผ่านกอช และจะสามารถถอนเงินคืนได้เมื่ออายุหกสิบปี เงินในเงินในบัญชีนั้นยังได้รับผลตอบแทนจากการลงทุนตลอดระยะเวลาก่อนเกษียณผ่านกอชนะครับ มีคำถามว่า จะได้รับเงินคืนเมื่อไหร่ คำตอบก็คืออายุครบหกสิบปีบริบูรณ์นะครับ อายุที่มากกว่าหกสิบปีบริบูรณ์ขึ้นไปจะได้รับเงินคืนเมื่อครบกำหนดห้าปีนับแต่วันที่ซื้อครั้งแรก เสียสัญชาติไทยหรือเอ่อทุพพลภาพนะครับอันนี้ก็ จะได้รับเงินคืนทันทีนะครับเมื่อคุณเสียสัญชาติไทยหรือทุทุพพลภาพเสียชีวิตนะครับเงินออมที่ซื้อหวยเกษียณทั้งหมดจะสู่ตกสู่ทายาทตามกฎหมายที่บุคคลที่ผู้ซื้อระบุไว้ อันนี้ก็คืออาจจะได้เงินคืนนะครับเพื่อเป็นการสร้างความเข้าใจแก่พี่น้องประชาชนกระทรวงการคลังโดยกองทุนออมชาตินะครับกอชเนี่ย จะเผยแพร่งานเพลงหวยเกษียณเพื่อสร้างการรับรู้และส่งเสริมการออมของประชาชนทุกอาชีพภายใต้ภายใต้แนวคิดนะ ภายใต้แนวคิดสุขได้ลุ้นสุขได้ออม ใช้พฤติกรรมการเสี่ยงโชคของคนไทยให้กลายเป็นการออมเงินเพื่ออนาคตอย่างมั่นคง ถือเป็นอีก หนึ่งทางเลือกที่ตอบโจทย์ทั้งคนชอบคนชอบลุ้นเนาะแล้วก็คนอยากเก็บเงิน เป็นเรื่องราวของ เอ่อวิธีการทั้งสองอย่างนี้ไปพร้อมๆกัน